สวัสดีค่ะ มีของเกมออนไลน์มาอัปเดตกันอีกแล้ว เริ่มด้วยที่ Prince of Pirate เปิดระบบใหม่ War Boss โค่นบอสล่ามังกร ชิงเจ้าแห่งเทพโจรสลัด หลังจากที่ Open Beta ได้ไม่นานก็เปิดระบบใหม่ War Boss ระบบนี้สามารถเล่นได้แล้ววันนี้ ตามระยะเวลาที่ทีมงานกำหนดไว้ เมื่อเพื่อนๆเข้าไปด้านในก็จะสู้กับเจ้ามังกรยักษ์ ซึ่ง HP สูงมาก ต้องระดมพลทั้งเซิร์ฟเวอร์ไปตีกันเลยทีเดียว เราจะได้ SP และชื่อเสียงเป็นรางวัล และยิ่งเราติดอันดับก็จะได้รับรางวัลสุดแรงไปอีกด้วย หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้ข้อมูลระบบ War Boss ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ pop.in.th ค่ะ มาดูทางด้าน Rising Star เกม Facebook กันบ้างค่ะ หลังจากที่close beta ไปแล้วเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมานี้เอง หลายๆคนคงยังงงอยู่ว่าจะเริ่มต้นเกมยังไง แล้วไปที่ไหน วันนี้เราจะมาหัดก้าวแรกสู่วงการบันเทิงกันค่ะ แนะนำคลิกไปทางขวามือของจอ เพื่อดู quest กันก่อน แล้วค่อยฝึกฝนฝีมือตามงานที่ได้รับมอบหมาย การฝึกฝนนั้นคลิกไปที่สตูดิโอฝึกฝนค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งระบบนี้จำเป็นต้องใช้เงินในการลุ้นรับไอเทม นั่นคือระบบการ์ดซุปตา แค่สุ่มเลือกการ์ดออกมา 3 ใบ จากนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงว่าจะได้ไอเทมชนิดไหน แค่นี้เราก็ได้รับไอเทมเก๋ๆมาใส่แล้วค่ะ Rising Star จะ Open Beta 31 ตุลานี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/olala ค่ะ บ๊ายบาย